แผ่นหนังสือพิมพ์ใบนี้ ง่ายๆใช่ไหมแค่ยืนให้อยู่นับ1 ถึง 10ยืนให้อยู่เนี่ย ได้รางวัลเลย แต่ว่าเราต้องพับเล็กลงเรื่อยๆใครยืนได้นานสุดคนนั้น ใครยืนได้พับครบเยอะสุดคนนั้นชนะเลย เห็นไหม อ่ะ ทุกคนช่วยกันนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เย้
แพ้เลยกลุ่มนี้ฟาวกลุ่มนี้ออกไปเลย
เย้
นั่นแหละ
เย้เย้เย้
9 6 7 8 9
เอาไว้ก่อนไว้ก่อนอีกนิดนึงอีกนิดนึง
10
เย้ เด็กผู้หญิงขี้โกงซะละ
เรื่องหนึ่ง อ้าวจัดกลุ่มจัดเลยจัดเลย ได้อีกไหมได้อีกไหม
ไม่ได้แล้ว
รอบสุดท้าย
ต้องขี่กันหมดเลยขี่เป็นคู่เลย จับคู่จับคู่ จับคู่ขี่คอ
ตรงนี้เนี่ยเอาเข้าแถวแล้วเข้าแถวแล้ว
เย้ เก่งมาก
เกมไหนเหนื่อยสุดเนี่ย
เกมนี้
นั้นใครที่ยังไม่ได้นะครับมาเอาเลย เข้าแถวเลยเข้าแถวเลย
เข้าแถวเข้าแถว เข้าแถวใครยังไม่ได้รางวัลเข้าแถวค่ะ
เราต้องให้ผู้หญิงก่อนเหรอ Lady first เหรอ ผู้หญิงแถวหนึ่งผู้ชายแถวหนึ่งแล้วแจกพร้อมกันดีกว่า
ใครยังไม่ได้รางวัลเข้าแถว
คนที่ยังไม่ได้ของนะเข้าแถวเลยครับ
เข้าเลยใครยังไม่ได้ของเข้าแถวได้นะลูกไปเลยเข้าเลยเข้าเลย เข้าเลย ยังไม่ได้ของ ไม่ได้ยังไม่ได้ด้ ขอด้วยขอด้วย
ได้รางวัลยังครับได้ยังครับ น้อยใจเฮ้ย ตาเนียนเนียนเนียนแจกผู้หญิงก่อนนะ อันนี้เลย แจกผู้หญิงก่อน ไม่เป็นไรพี่ Dew แจก ไปก่อนลูกแจกเสร็จแล้วไปก่อนลูกได้ของแล้วเดินเลยลูกได้ของแล้วเดินเลยลูก ต่อท้าย รอแป๊บอุตส่าห์จะเล่นเมื่อกี้ไม่ได้ตุ๊กตาแล้วเนี่ย เป็นอย่างแรงเลยอ่ะ หน้าตาเหมือนไม่พอใจนะ ไม่ได้อย่าลงเสีย ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นคนเครียด
อยากเล่น
คนแรกที่รับไป
เออใช่ถ่ายรายงานสด มีใคร อัดรายงานสดบ้างวะ ใครเอ่ย
ผู้หญิงรออยู่นานแล้ว
ไม่ยอมเอาไอ้นี่ออก
เอามาเลย อะไร เกงแดง เรามาช่วยแจกเลยดีกว่า จะหมดแล้วเด็กๆบอกว่าพ่อมารับแล้วจะกลับบ้านแล้ว เอาไปเร็วๆลูกรีบเข้าแถวแจกแล้วลูกแล้วก็ตั้งแถวเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปนะคะเด็กๆ เด็กๆ พี่หลุยหันหลังอย่างนี้อย่างนี้ เด็กๆมานี่ก่อนลูก เข้าแถวเลยถ่ายรูปกันลูก แป๊บนึงเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ถ่ายรูป
มาดูมีจุดเปลี่ยนแปลงนี้ชัดสุดนะครับวาดรูปเลยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก อย่างนี้หันอย่างป้าเนี่ย หันอย่างนี้หันอย่างนี้เข้าแถวเข้าแถว เข้าแถวครับเอาต่อตัวเล็กอยู่หน้าตัวใหญ่ก็อยู่ข้างหลังนี้ แล้วตัวอ้วนอ่ะตัวอ้วนก็อยู่ตรงแถวๆนั้นล่ะ ไปแล้วลูก พี่ Dew หมดยัง ยังใครได้ของแล้วหันหน้าอย่างนี้เลยหน้ากระดานลูก หน้ากระดาน